ทุกบ้านทุกถิ่น ภูเขาทุกดอยทุกดง
หุบเหวทุ่งนาไพรพงทุกเขื่อนคลองที่ทุกทน
หากแผ่นดินนั้นเป็นไทยเสด็จไปถึงทุกชั้นชน
ดังสายฝนโปรยปลายคลายทุกแขน น้ำพระทัยกว้างใหญ่มหาศาลส่งงานไม่เคยว่างเว้น
พระราชทานความร่มเย็นด้วยแนวคิดอันยั่งยืน
พระองค์ทรงเป็น ตาน้ำของแรงบันดาลใจ
ยามทุกข์ยามท้อเมื่อใดพระราชนิพนธ์สอนสั่ง
เมื่อตกลงไปในน้ำอย่ามัวถามเมื่อไร จะถึงฝั่ง
จงว่ายไปด้วยพลังว่ายด้วยธรรมของความเพียร
แม้ยามใดบ้านเมืองจะมืดมนเหลือแต่หนทางเดินที่วนเวียน
ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์ ด้วงวิเศษ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในนามของคณาจารย์ข้าราชการนักศึกษา และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาประชุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ได้พระราชทานนามราชภัฏ แทนนามวิทยาลัยศึกษาใหม่ เข้าถวายตัวเป็นคนของพระราชา โดยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เบิกนายวสันต์เจ๊กแช่ม นายกสโมสรนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ เป็นตัวแทนนักศึกษา นำน้องเข้าถวายตัวเป็นคนของพระราชาในลำดับต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวสันต์เจ๊กแช่ม นายกสโมสรนักศึกษา คณะศิลปกรรมศาสตร์ ในนามของนักศึกษารุ่นพี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำนักศึกษาใหม่ ถวายตัวเป็นคนของพระราชา ดังนามพระราชทานราชภัฏ
ครองแล้วทรงครองแผ่นดิน ครองหัวใจไทยทั้งแผ่นดิน
ชาติทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทุกดวง เราพ้องคนไทยจึงมารวมกันเปล่งเสียงจากใจถวายพระพร
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญยิ่งยืน